สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจาก JUJUTSU KAISEN นะฮะตัวนี้จากค่าย Banpresto ตัวนี้จะเป็นลายใหม่นะฮะมันจะชื่ออ่าจูจู JUJUTSU KAISEN JUKON no KATA นะฮะกับตัวอิตาโดริอิตาโดริยูจินั่นเองซึ่งตัวมันถ้าผมดูจากรูปเนี่ยมันกึ่งๆเป็นเหมือนพวกอ่า ดี เอ็กซ์ เอฟ นะฮะอันนี้นี่ นี่เป็นเหมือน Age of Hero เป็นเหมือน ดี เอ็กซ์ เอฟ นะฮะอันนี้มาเดี๋ยวเรามาหมุนให้ดูอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะครับ อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อ่าอันนี้อีกด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างโอเคเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ตัวในกล่องนะครับอันนี้อ่ะจะมีสกอตเทปอีกชั้นหนึ่งเหมือนกัน นี่ในกล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ นี่ตัวจะมาเป็นถุงถุงเดียวนะฮะมีครึ่งบนครึ่งล่างแล้วก็ฐานนะฮะสามช่องแบบนี้นี่ เรามาแกะดูกันดีกว่า ตัวฐานนะครับจะเป็น วงรี แบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีปั๊มกับตัวเลขอยู่ข้างในตัวฐานจะมีตัวเดือยโผล่ขึ้นมาให้นะฮะแบบนี้นี่ ก็ครึ่งล่าง ครึ่งล่างก็คือจะเป็นชุดนักเรียนเหมือนเดิมนะฮะตัวเนี้ยจะไล่เฉดเงาไม่เหมือนกันนะข้างหน้าจะเป็นโทนสว่างข้างหลังจะเป็นโทนมืดแล้วเขาก็จะไล่เงาตามกางเกงอันนี้สีมันค่อนข้างที่จะเข้มก็เลยอาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดนะฮะอันนี้ นี่รองเท้าเป็นเหมือนเดิมสีน้ำอ่าออกน้ำอ่าแดงเลือดหมูนะฮะแล้ว มีรูอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ ส่วนครึ่งบน ครึ่งบนนะครับตัวก็คือเป็นเหมือนเดิมชุดอันนี้เขาจะไฮไลท์ตามร่องนะฮะเสื้อผ้าแล้วก็ข้างหน้าเป็นโทนสว่างข้างหลังจะเป็นโทนมืด นะฮะตัวกระดุมเป็นสีทองมีฮู้ดสีแดง แล้วก็กระดุมสีทองน่าจะประมาณนี้ นะฮะสีมือสีอะไรก็จะเป็นปกติแบบนี้นี่ ชุบนะฮะ นี่ ตัวนี้แค่ใส่ประกอบครึ่งบนครึ่งล่าง อ่า ตัวนี้ถ้าไม่ใส่ฐาน ยืนได้นะครับไม่ต้องใช้ฐานก็ได้เอานี้โอเคนะถ้าไม่ต้องใช้ฐานเนี่ย อ่าประหยัดพื้นที่วางได้อีกเยอะเลยนะฮะ นี่มาให้เราหมุนให้ดูดีกว่าอันนี้ อืมชุบ ตอนนี้ก็คือจะเป็นเหมือนท่ากำลังยืนแบบประมาณ ดี เอ็กซ์ เอฟ ของพวก One Piece หรือ Age of Hero ของ My Hero นะฮะ คือตัวมันก็จะประมาณนี้อืม คือผมเรียกเหมารวมเป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ หมดเลยนะฮะไซส์ประมาณนี้เนี่ย อืม ถือว่าโอเคนะฮะ สีค่อนข้างโอเค รายละเอียดหน้ารายละเอียดตัวเนี่ยถือว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตัวนี้เนี่ยความสูงนะครับ มันจะอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนนะฮะ นี่ ตรงนี้ถึงปลายผมอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนนะฮะ ก็อย่างที่บอกเป็นไซส์น่าจะประมาณ ดี เอ็กซ์ เอฟ นั่นเอง โอเคอยู่ ถ้าออกมาเยอะๆรัวๆก็ค่อนข้างโอเคนะ อันนี้ อืม โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะ ที่เราเอามารีวิวในวันนี้ ตัวนี้ยังมีเหลือที่ร้านนะฮะ ถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เพจ OHHO TOYs ของเราได้เลย วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูนะครับ ถ้าชอบตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ จะกดแชร์กดกระดิ่งก็ด้วยก็ได้นะครับ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่รับดูและรับชม สวัสดีครับ